ค่าตอบแทนประจำปีโบนัสในประกันสังคมเนี่ยไอ้นี่แหละคาใจบรรดา
เออ
ลุงวีเนี่ยเป็นสมาชิกประกันสังคมเคยใช้สิทธิประกันสังคมไหม
ก็น้อยน้อยมากนะ
น้อยแต่ถ้าให้ปล่อยให้กรรมการได้ผลตอบแทนโบนัสประจำปีและพนักงานได้ผลตอบแทนปีละ100
น้อย
ล้านพี่วีพอใจไหม
ครับ ก็ไม่ได้พอใจนะ
เห็นไหมตรงนี้แหละจะโดนใจเรื่องประกันสังคมครับ
แล้วต้องดู เรื่องใช้งบเนี่ยนะ
เรื่องการใช้งบประกันสังคม
มี4ประเด็นนะ เรื่องของไอ้ทริปดูงาน6 วัน 5 คืน
2 ล้านสำหรับ10 คน
ที่บอกไป first class นะ
พี่วี2.2 ล้านก็คนละ200,000นะ
นี่2 คน160,000 2 คนค่าที่พัก
160,000ค่าที่พัก 16,000
16,000 ค่าพาหนะ
ฟุ่มเฟือยหรือไม่
นี่ก็ว่าไป
คุณรักชนกว่าเดี๋ยว
ง บภาพรวมเพิ่มขึ้นทุกปีนี่ก็ประกันสังคมขึ้นหมดเนี่ย63 64 5,000นะ65 5,300 66 6,600นะอีก2เรื่องคืองบเพิ่มอันนี้นะ call center เนี่ย100 ล้านแต่สายไม่เคยว่าง
สายไม่เคยว่างแสดงว่าคนโทรมาหาเต็มทุกวัน
นั้นว่า ไม่รู้ลงทุนมาเยอะ
<laughs>
แล้วงบประมาณประชาสัมพันธ์ทำปฏิทินไง พวกปฏิทินต่างๆเนี่ยการเบิกจ่ายเนี่ยพวกเนี้ย
อันนั้นเป็นรายละเอียดผมเชื่อว่าประกันสังคมจะมีข้อมูลเหล่านี้แต่ค่าตอบแทนประจำปีโบนัสในประกันสังคมเนี่ยไอ้นี่แหละคาใจบรรดา
สารนิเทศ ครับ
ลุงวีเนี่ยเป็นสมาชิกประกันสังคมเคยใช้สิทธิประกันสังคมไหม
ก็น้อยน้อยมากนะ
น้อยแต่ถ้าให้ปล่อยให้กรรมการได้ผลตอบแทนโบนัสประจำปีและพนักงานได้ผลตอบแทนปีละ100
น้อย
ล้านพี่วีพอใจไหม
ครับ ก็ไม่ได้พอใจนะ
เห็นไหมตรงนี้แหละจะโดนใจครับ
แล้วต้องดูเรื่องการลงทุนด้วยนะการลงทุนต่างๆหลักๆถึงแม้จะมีกรรมการอยู่ แต่ที่เป็นประเด็นตอนนี้ที่รัฐมนตรีต้องเอามาตอบเนี่ยคือเรื่องนี้
คือ
ปฏิทินเนี่ย450 ล้านเนี่ย <laughs> ปฏิทินที่แจกอะนะ450 ล้านเนี่ย
ก็สมาชิกผมเยอะอะ
ทำไมล่ะ
ผมก็ต้องส่งไปให้สมาชิกผมเยอะสิ
ปี59 75ปี 60 76ปี62
ปี 60
53 ล้านปี64 54 ล้านปี65 54 ล้านปี67 55 ล้านก็
อุ้ยนี่มันลดลงนี่นามันลดลงจาก75 ล้าน
ไม่แต่รวม 8 ปี450 ล้าน
มันลดลงทุกปีนะคุณ
แจกปฏิทินเนี่ยและพอพูดถึงปฏิทินแล้ว ก็ต้องไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่า งบประมาณ450 ล้าน8 ปีนั้น ผิดปกติหรือไม่ครับ
คนที่จะออกมาพูด ก็ช่วยกรุณาดูหลักเกณฑ์ด้วยว่าหลักเกณฑ์เขาให้ไว้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่าการที่ประกันสังคมเอามาใช้แค่ 3% เนี่ย เราก็คิดว่าเราพยายามที่จะประหยัดงบประมาณให้กับผู้ประกันตน การพูดอะไรที่เป็นการเหมารวมและตีขลุม นะครับ ก็ขอให้มีจรรยาบรรณในการพูด นะครับ การที่พวกคุณจะพูดและตีจั่วหัวขึ้นมาว่า400 กว่าล้าน แต่ไม่ได้ดูและไม่ได้ คลี่ในข้างในว่า400 กว่าล้านนะกี่ปี แต่การนำงบประมาณ 8 ปีมารวมแล้วเขียนคำว่า 400 กว่าล้าน คือผมคิดว่าผู้พูดเขาเจตนาไม่ดีอ่ะ
ผู้พูดมีเจตนาไม่ดีรวม8 ปีเพื่อให้ได้450 ล้านไอ้ดูเยอะ
ผมว่ารัฐมนตรีแรงงาน <laughs> คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะเป็นผู้ดี <laughs> ผู้ดีนะเวลาพูดอ่ะ
ใช้ภาษาดี
ใช้ภาษาดีนะผมว่าโจทย์ใหญ่ของรัฐมนตรีน่าจะไปดูตรงนี้
ตรงนั้นผมว่าไม่น่าห่วงเท่าตรงนี้
ไม่เท่าตรงนี้ครับเป็นเรื่องของเฮียช้างครับเอางี้เป็นเรื่องของนโยบายในเรื่องการแก้ปัญหาแรงงานครับโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวพี่วีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยนี่แหละ รัฐมนตรีและรัฐบาลเปิดคนที่หมดอายุในช่วงที่ผ่านมามันมีปัญหามากตั้งแต่โควิด
ถูกต้อง
เปิดให้เข้ามาแต่คนที่เข้ามาต้องไปลงทะเบียนมีนายจ้างมีบริษัทดำเนินการชัดเจนและต้องไปตรวจสอบว่าคนเหล่านั้นมีสุขภาพ มีโรคมีอะไรกันหรือเปล่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งนโยบายเรื่องของแรงงานต่างด้าวนี้ดี
ไอ้นี่ถูกต้องเลย
นโยบายดีมาก
ถูกต้องเลยเขาเรียกร้องกัน
อ่ะช่องโหว่ตรงไหน
ช่องโหว่ก็ปรากฏว่ามีนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งอาศัยช่องโหว่ที่เปิดช่องอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หนึ่ง ปลอมใบรับรองแพทย์
เอาละสิหนึ่งไอ้นี่
สองไปเปิดต้อนให้กับคนที่เป็นหนีไทยสงครามเข้ามาในประเทศเข้ามา
ครับ
ทำเป็นตัวแรงงานในประเทศไทยอย่างเป็นล่ำเป็นสันครับ
อ๋อสวมเหมือนสวมตอไม้เมื่อก่อนมันเนี่ย
ถูกครับ
สวมสิทธิ์เขาเรียกสวมสิทธิ์
โอ้โหตอนนี้อื้ออึงกันหมดในธุรกิจแรงงานครับรัฐมนตรีไปดูเรื่องนี้เขาว่ามีคนส่งข้อมูลนี้ไปให้กับพรรคฝ่ายค้าน โดยเฉพาะกรณีของเฮียช้างที่ไปจับมือกับโรงพยาบาลจอ
อยู่ที่สมุทรสาครนี่
สาครครับ นี่คือข้อมูลของ คณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณและการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ข้อมูลนี้อยู่ที่ฝ่ายค้านฝ่ายค้านถามผมแล้วก็ส่งมาบอกว่า รู้เรื่องนี้หรือยังไปดูที่เขาไม่รู้จักนายเฮียช้างแต่เขาชื่อรู้จักเฮียจอ ใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้รู้แล้วแหละ
นี่ค่าหัวนะพี่วีถ้ามีใบเสร็จ500
ครับ
บาท
จ่าย
ถ้ามีสวยด้วยจ่ายคนละ700
ค่าหัวต่อวีซ่า500 บาทต่อหัว
ใช่
นะ แล้วมีสวย700 บาทเหรอ
สวย700 บาทส่งไปที่ข้าราชการด้วย
ไม่มีใบเสร็จสวย700 บาทไม่มีใบเสร็จแต่ค่าวีซ่า 500 บาทมีใบเสร็จ
เอา มีสวยต่อหัวจ่ายอีก600 บาทส่งให้นายทหารที่กุมชายแดนอยู่ด้วย
เอานี่ไงสวย600 บาทเนี่ยอดีตนายทหารเมียนมา
และมีชาวเมียนมา
ยศผู้พันเหรอ ยศผู้พันอีก
มิสเตอร์เจ
จอเจนี่
เกี่ยวพันเข้ากับขบวนการใหญ่ที่สุดในเมียนมาด้วย ผมว่าเรื่องนี้นะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่รัฐมนตรีรับมือไว้ให้ดี
โอ้ ครับ
<laughs> นี่เราบอกหวย
นี่คือเป็นประเด็นหลักๆที่คิดว่าภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับ2ในพรรคร่วมรัฐบาลที่คิดว่าตอนนี้ฝ่ายค้านกำลังเตรียมข้อมูลสำหรับศึกซักฟอกแน่นอนครับ